อ่ะสวัสดีครับนี่วันนี้นิสสันอเมร่าลูกค้าขับเข้ามาบอกว่าอ่ามีความร้อนขึ้นขึ้นขึ้นหายหายแล้วก็แอร์ไม่เย็นนะครับก็อ่าเมื่อกี้ก็ได้ทำการเปิดฝาหม้อน้ำนะก็น้ำก็พุ่งขึ้นมาเลยพอเปิดปุ๊บพุ่งเลยทั้งที่สตาร์ทเครื่องอยู่นะอ่าอันนี้แล้วก็เราก็ใส่กรวยไล่น้ำเข้าไปนะครับ นะก็มีเม็ดฟองอากาศนะครับที่อยู่อยู่ในเนี้ยผุดขึ้นมาทีละหน่อยทีละหน่อยนี่เดี๋ยวพามาดูน้ำพุ นี่ครับ พามาดูน้ำพุ นะ อากาศมีไม่มีดันไม่ดันพอเรากด ไว้เติมนะครับนะ รอยืนตรงนี้ ถอยหลังหน่อยก็ได้นะ ถ้ากลัว กลัวปะล่ะ เดียวรู้เรื่อง นะน้องๆน้ำพุเคยเห็นน้ำพุป่ะนี่ครับน้ำพุ ในอู่มีน้ำพุนะจ๊ะนะ
รอฆ่าเมีย
อ่ะเคสนี้นะครับนะลูกค้าใช้ coolant นะฮะอ่า มอเตอร์พัดลมไฟฟ้าทำงานดีนะครับนะก็จะเหลือหม้อน้ำแล้วก็วาล์วปั๊มแล้วก็สิ่งสุดท้ายคือฝาสูบแล้วก็ตอนนี้เราก็ตรวจเช็คแล้วว่าท่อน้ำบนล่างนะฮะร้อนเท่ากันนะแสดงว่าน้ำไหลผ่านได้แต่คำว่าน้ำไหลผ่านได้อาจจะไม่เพียงพอแต่ท่อน้ำอ่ะมันร้อนอยู่แล้วเพราะรถลูกค้าขับมานะฮะเดี๋ยวเบื้องต้นตรวจเช็คอย่างแรกเลยคือหม้อน้ำครับต่อไปก็ถ้าหม้อน้ำไม่ตันก็ต่อไปก็เหลือวาล์วปั๊มนะเสียสิ่งสุดท้ายถ้า test ทั้งสามอย่างที่เหลือนี้ แล้วปกติเหลือสิ่งสุดท้ายเลยคือฝาสูบนะครับมีอาการแลบนะอย่างนี้เดี๋ยวเบื้องต้นถอดเช็คหม้อน้ำก่อนเลยเดี๋ยวรู้เรื่องโอเค มานี่เราก็มา test หม้อน้ำนะครับนะอ่าสำหรับคันอเมร่าดำนะมาดูว่าหม้อน้ำตันไหมนะครับ นะ นะครับหม้อน้ำยังออกดีครับแต่มีส่วนนะครับอันนี้ถือว่าตันไหมถือว่าไม่ตันนะครับยัง อ่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะฮะเคสนี้ตัดจบเลยครับฝาสูบโป่งครับเรียบร้อยนะ